ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
วีระธีรภัทรานนท์ในฐานะกรรมาธิการ ขอชี้แจงเหตุผลที่ผมเสนอตัดลดวงเงินงบประมาณรายจ่ายในมาตราสี่เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และผมได้สงวนความเห็น เพื่อนำมาอภิปรายในที่ประชุมให้ทราบเหตุและข้อเท็จจริงก่อนที่ท่านสมาชิกจะได้ลงมติให้ความเห็นชอบ ในมาตราสี่ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้ได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายโดยรวมทั้งหมดเอาไว้ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ถามว่ามีปัญหาตรงไหน ทำไมผมถึงเสนอขอให้ปรับลดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ทำให้เหลือยอดวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพียงแค่ สามล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขออนุญาตที่ประชุมอภิปราย ขยายความดังนี้ครับ ท่านประธานครับ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในแต่ละปีโดยสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราสามารถแยกรายการดูความเหมาะสมได้เป็นสองแบบ แบบแรกเป็นการดูงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งว่าที่ตั้งไว้ว่ามีแหล่งที่มาของรายจ่ายนั้นจากไหน แบบที่สองเป็นการดูรายจ่ายงบประมาณดังกล่าวว่าจัดสรร แบ่งปันกันอย่างไร งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตั้งวงเงินเอาไว้ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยมีที่มาจากสองทางด้วยกัน หนึ่ง มาจากรายได้ที่คาดว่าจะจัดเก็บได้ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แหล่งที่สองมาจากการกู้เงินเพื่อชดเชยรายได้ที่ไม่เพียงพอในการใช้จ่ายทั้งหมด เป็นเงิน แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ที่เราทราบกันดีว่าเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลนั่นเอง พูดให้เข้าใจง่ายๆแบบชาวบ้านก็คือเงินกูไม่พอเลยต้องใช้เงินกู้มาเติม ตรงนี้ผมมีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกรัฐบาลจัดงบประมาณขาดดุลแล้วก็กู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนทำให้ภาระหนี้สินในรูปของหนี้สาธารณะพอกพูนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา การทำงบประมาณแบบขาดดุลเรื้อรังดังกล่าว สร้างความวิตกกังวลให้กับผู้ที่ห่วงใยฐานะการเงินการคลังของประเทศในอนาคตเป็นอันมาก หนึ่งในนั้นคือผม ท่านประธานครับ การขาดดุลงบประมาณเรื้อรังดังกล่าวทำให้หนี้สาธารณะที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ณ สิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลมียอดหนี้สาธารณะคงค้าง รวมกันทั้งสิ้นมากถึง สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้านล้านบาท และเพิ่มเติมด้วยการกู้การขาดดุลงบประมาณทั้งในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท นั่นเท่ากับว่ายอดคงค้างหนี้สาธารณะจะทะลุ สิบสอง ล้านล้านบาท และอาจจะสูงถึง สิบสาม ล้านล้านบาท ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคำถามที่ว่ายอดหนี้สาธารณะที่ว่านี้มากไปหรือน้อยไป ผมจะยังไม่พูดในตอนนี้ แต่นั่นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าในอนาคต สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า ถ้าหากการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลเรื้อรัง ยังดำเนินไปพร้อมกับการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุล ทุกปีไปเรื่อยๆแบบนี้ เราจะต้องมีปัญหาทางด้านการเงินการคลังภาครัฐ หนักหนาสาหัสอย่างแน่นอน ผมอยากให้เรามาดูอีกจุดหนึ่ง มาดูในแง่ว่ารายจ่ายของงบประมาณที่เราจัดสรรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมีการจัดสรรปันส่วนไปเช่นไร ผมขอแยกเป็นสามก้อน เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ก้อนแรกเป็นรายจ่ายประจำ สองล้านเจ็ดแสนสี่พัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท รายจ่ายลงทุน เก้าแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท และรายจ่ายชำระคืนเงินต้น หนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งร้อย ล้านบาท สิ่งที่เราเห็นชัดเจนตลอดต่อเนื่องในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือรายจ่ายประจำมิได้ลดลง ตรงกันข้ามกลับเพิ่มขึ้นโดยตลอด ทำให้เรามาถึงจุดอันตราย อันตรายตรงไหนครับ ขณะนี้รายจ่ายที่ยากจะจัดทอน รายขอประทานโทษครับ รายจ่ายที่ยากจะตัดทอน หมายความว่าในการทำงบประมาณต่อไป จะมีรายจ่ายประเภทหนึ่งที่ไม่มีทางตัดทอนได้เลย ซึ่งรวมกันแล้วขณะนี้คิดเป็นร้อยละหกสิบเจ็ดสำหรับงบประมาณรายจ่ายปี หกหก และผมมั่นใจว่าอัตราส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำลังจะสิ้นสุด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้ สรุปสั้นๆก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ ของรัฐบาลที่จะดำเนินการผ่านงบประมาณรายจ่าย ล้วนเป็นเงินกู้ที่มีภาระจะต้องหาเงินต้นและดอกเบี้ยมาชำระคืนในอนาคตทั้งหมดหนี้ของรัฐบาลเป็นเช่นไรหนี้ของประชาชนก็เป็นเช่นนั้นใครที่พอจะเข้าใจเรื่องการเงินการคลังที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในแต่ละปีที่ผ่านมาและในอนาคตย่อมรู้ดีว่านี่คือสัญญาณอันตรายที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคต ซึ่งส่งเสียงดังมากขึ้นและมีความถี่มากขึ้นทุกขณะแม้ว่าการทำงบประมาณประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และรวมถึงการทำงบประมาณที่ผ่านมาและในอนาคตที่จะทำต่อไปจะจัดทำขึ้นตามกฎหมายทุกฉบับไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญแผนยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนปฏิรูปประเทศพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ พระราชบัญญัติเงินคงคลังรวมทั้งประกาศและระเบียบต่างๆที่ออกมาแต่ผมต้องบอกก่อนว่าการทำถูกกฎหมายหรือการทำตามกฎหมายอย่างครบถ้วนนั้นที่เราชอบพูดกันว่าอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดมิได้หมายความว่าจะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดตรงกันข้ามการทำตามกฎหมายอย่างครบถ้วนก็สามารถนำไปสู่วิกฤตและหายนะได้เช่นกันถ้าหากกระทำอย่างไม่ระมัดระวัง แล้วก็รอบคอบสำหรับรายละเอียดเรื่องนี้ผมคงไม่มีเวลาอภิปรายขยายความด้วยข้อจำกัดของที่ประชุมแห่งนี้ท่านประธานครับเท่าที่ผมติดตามการจัดทำงบประมาณในแต่ละปีอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีผมอยากจะผมอยากจะบอกว่า บัดนี้ประเทศเราได้ติดกับดักการจัดทำงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่ภาระทางการคลัง fiscal liability เพิ่มขึ้นทุกปี ถ้าหากดูการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐซึ่งเพิ่มมากขึ้นตามลำดับก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตข้างต้นสำหรับในงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐสูงถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทในจำนวนนี้เป็นการชำระคืนเงินต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเท่านั้นส่วนที่เหลือเป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ไม่น้อยกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาททั้งนี้ยังไม่ต้องพูดถึงการชำระคืนหนี้ให้กับสถาบันการเงินของรัฐที่ออกเงินแทนรัฐบาลไปก่อนซึ่งเป็นรายการนอกงบประมาณซึ่งมียอดคงค้างอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านล้านบาทตัวเลขที่เราทราบแน่นอนสำหรับยอดค้างชำระ ในขณะนี้ หนึ่งล้านสี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทซึ่งเป็นตัวเลขเมื่อสิ้นสุดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก แต่ในขณะนี้เราไม่ทราบยอดคงค้างดังกล่าวว่ามีเป็นจำนวนเท่าไหร่เพราะทางรัฐบาลไม่เคยเปิดเผยข้อมูลนี้ให้สาธารณชนได้ทราบนี่คือรายการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถานะทางการเงินการคลังของรัฐ ในปัจจุบันและในอนาคตอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าหากไม่บริหารจัดการเพื่อความยั่ง ซึ่งถ้าหากไม่ยับยั้งหรือไม่บริหารจัดการแก้ปัญหาเสียตั้งแต่ต้นมือสิ่งที่เป็นภาระทางการคลังก็จะพัฒนา กลายเป็นความเสี่ยงทางการคลังและสุดท้ายนำไปสู่วิกฤตการคลังได้ในที่สุดคำถามก็คือแล้วเราจะทำกันอย่างไรเพื่อยับยั้งสิ่งที่เป็นภาระเป็นความเสี่ยงเป็นความเสี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการคลังในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อผมได้อภิปรายมาแบบนี้ผมมีข้อเสนอครับผมมีข้อเสนอสั้นๆให้ที่ประชุมได้พิจารณากันหนึ่งนับจากนี้ไปตั้งแต่งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีแบบไม่เพิ่มวงเงินรายจ่ายอีกแล้วเป็นการจัดทำงบประมาณรายจ่ายที่เราเรียกว่า Zero Growth Budget แล้วต้องทำอย่างน้อย สาม ปีนับจากนี้ไป จนกว่าภาระและความเสี่ยงทางการคลังจะลดลงเข้าสู่ระดับที่สามารถบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสม สอง นับจากนี้ไปหมายความว่าตั้งแต่การจัดทำงบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราต้องหยุดสร้างภาระทางการคลังในอนาคตด้วยการใช้มาตรการกึ่งการคลังโดยให้สถาบันการเงินของรัฐออกเงินแทนรัฐบาลไปก่อนแล้วตั้งงบประมาณใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยรวมทั้งการชดเชยรายได้ในภายหลัง ตามอำนาจที่ให้ไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนอกจากจะหยุดการสร้าง ภาระทางการคลังที่ว่าแล้วยังจะต้องจัดสรรชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยค้างจ่ายและการชดเชยรายได้ที่มีอยู่ในปัจจุบันกว่าหนึ่งล้านล้านบาทจนกว่าระดับการใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยค้างชำระรวมทั้งการชดเชยรายได้ จะปรับลด ลงมาอย่างมีนัยยะสำคัญถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นตั้งแต่บัดนี้ผมหวั่นใจว่าเราอาจจะต้องประสบวิกฤตการคลังในอนาคตที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในการแก้ไข อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ท่านประธานครับแม้แต่การจัดทำงบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมื่อสักครู่มีกรรมาธิการและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่งท่านบอกไปแล้วนะครับว่า มีการงดจ่ายเงินที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด ให้สถาบันการเงินที่เป็นของรัฐรวมห้าแห่งเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วแต่สำหรับยอดวงเงินงบประมาณรายจ่าย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทที่ผมเสนอให้ตัดลดในงบประมาณรายจ่ายในปีนี้ให้เหลือเพียง สาม สามล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้นผมจะขออภิปรายในรายละเอียดเมื่อถึงเวลาพิจารณางบกลางในมาตราที่หกของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผมก็ได้สงวนความเห็นเอาไว้ด้วยเช่นกันขอบพระคุณท่าน